คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่สนิทสนมกันเอามากๆในวงการบันเทิงนะคะสำหรับคุณแม่นุ้ยสุจิราแล้วก็ลูกสาวค่ะอย่างสาวเบนรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์เพราะต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โหก่อนหน้านี้หากใครที่ได้ติดตามนะคะเรื่องราวของพวกเธอทั้งสองคนก็จะรู้ดีค่ะว่าเวลาที่แม่นุ้ยกับสาวเบสเจอกันทีไรเนี่ยความฮาบังเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าทั้งสองคนนะคะคือว่าเล่นละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรด้วยกันก็คือเล่นเป็นแม่ลูกกันในเรื่องนี้แหละคุณผู้ชมและทุกๆครั้งนะคะเวลาที่ทั้งคู่ไปเจอกันในกองถ่ายก็มักจะมีคอนเทนต์ต่างๆนะคะออกมาให้แฟนคลับได้เห็นและก็ต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละคอนเทนต์ของคู่นี้โบ๊ะบะขั้นสุดโดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นขาแดนนะคะเรื่องเต้นเนี่ยไว้ใจแม่นุ้ยกับสาวเบสกันไปเลยคุณผู้ชม battle กันแบบหนักหน่วงจริงๆคู่นี้นะคะและก็ต้องบอกเลยว่าท่าของแม่นุ้ยกับสาวเบสเนี่ยเป๊ะปังเอามากๆนะคะล่าสุดนี้เลยก็คือว่ามีเรื่องราวนะคะน่ารักน่ารักของแม่นุ้ยสุจิรากับสาวเบนรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์มาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วซึ่งทางด้านของแม่นุ้ยเองเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอค่ะผ่านช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอนี่แหละคุณผู้ชมซึ่งภายในคลิปเองเนี่ยก็จะเห็นแม่นุ้ยนะคะอยู่กับสามีของเธอโดยภายในคลิปเองเนี่ยแม่นุ้ยก็พูดนะคะบอกว่าทำไมอะรู้สึกปวดต้นคอเสียงก็หายทีนี้หันหน้าไปที่ทางด้านพี่ปอนนะคะสามีของแม่นุ้ยเนี่ยก็เลยมีการถามค่ะว่าแล้วเมื่อวานไปทำอะไรค่ะโอ้โหแม่นุ้ยคะไปทำอะไรมาคะเนี่ยซึ่งพอทางด้านพี่ปอนพูดเสร็จนะคะก็ตัดภาพไปที่นะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะคลิปดังกล่าวนี้เลยแม่นุ้ยของเรานะคะเต้นสะบัดเลยค่ะกับสาวเบนรักวนีคุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าโอ้โหมีการโยกย้ายนะคะส่ายหัวโยกซ้ายโยกขวาแบบนี้เนี่ยจะไม่ปวดต้นคอได้ยังไงล่ะคะเนี่ยแม่นุ้ยค่ะซึ่งทางด้านของแม่นุ้ยสุจิราเองนะคะก็ยังได้มีการเขียนข้อความใส่เอาไว้อีกด้วยคุณผู้ชมบอกว่าทุกคนแม่เป็นไรไม่รู้เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเต้นเผื่อทุกคนในร้านสภาพนางฟ้าแต่ละมื้อแต่ละเดย์นะคะเปิดประสบการณ์เที่ยวโรงเบียร์ครั้งแรกแม่สะดวกทุกที่เมื่อจังหวะมาโอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ของแม่นุ้ยสุจิราถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับรวมถึงเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์แซวแม่กันอย่างเยอะแยะมากมายและนอกจากนี้ค่ะด้านลูกสาวสุดที่รักอย่างสาวเบสของเราก็ต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์ในทันทีนะคะเมื่อเห็นแม่ออกมาโพสต์แบบนี้โดยสาวเบสเนี่ยก็ขำก่อนคุณผู้ชมแล้วก็พิมพ์เป็นข้อความนะคะบอกว่าแม่ลูกตัวตึงสุดๆงานนี้ด้านแม่นุ้ยเองนะคะก็เข้ามาตอบกลับอีกด้วยบอกว่าไปกันต่อลูกแม่โอ้โหบอกเลยนะคะว่าคู่แม่ลูกคู่นี้คือสุดจริงๆคุณผู้ชมคะในเรื่องของเฮฮาสนุกสนานนะคะนอกจากนี้เองนะคะด้านพระเอกของเราอย่างหนุ่มทอยปฐมพงศ์ก็ยังมีการเข้ามาคอมเมนต์แซวอีกด้วยบอกว่าทำไมไม่ชวนอะครับผมก็อ่านบทเพิ่งเสร็จอยู่ที่บ้านแต่งานนี้หนุ่มทอยของเรากลับโดนช็อต feel กลับค่ะเพราะว่าแม่นุ้ยเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นะคะบอกว่าไปดูในคลิปนะคะ มีเธอจ้าโอ้โหบอกเลยนะคะว่าช็อต feel เอามากๆเลยหนุ่มทอยปฐมพงษ์ขา